คลิปนี้เราขอนำเสนอ อีกหนึ่งเมนู ที่สามารถรับประทาน เพื่อความอยู่รอดแบบง่ายๆ นั่นก็คือ ต้มโคล้งปลาแห้ง ซึ่งเราจะมีวัตถุดิบ และวิธีการอย่างไร ก็เชิญรับชมกันได้เลยครับ เริ่มจากการนำปลาแห้งมา แล้วก็นำไปย่างให้กรอบ ตัดเป็นชิ้นประมาณนี้ เมื่อได้วัตถุดิบหลักกันแล้ว เราก็จะมาทำการคั่วเครื่องต้มของเรา โดยมีข่าตะไคร้หอมกระเทียม รากผักชีและพริกแห้ง นำเอาใส่ลงไป แล้วก็ทำการคั่วไปเรื่อยๆ เพื่อให้เครื่องปรุงที่จะทำการต้ม ได้มีกลิ่นหอมออกมา เมื่อเราคั่วเครื่องที่จะต้มได้ที่มีกลิ่นหอมออกมาแล้ว เราก็จะใส่น้ำลงไป แล้วก็ปิดฝารอให้น้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้ว ก็นำเอาปลาแห้งที่เตรียมไว้ใส่ลงไป ตามด้วยมะเขือเทศ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรส และน้ำปลา มาคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงกระจายตัวสักหน่อย แล้วก็ปิดฝาต้มต่อไปอีก เพื่อที่จะให้เครื่องปรุงได้ซึมเข้าไปในเนื้อปลาแห้ง ซึ่งตอนรับประทานจะได้รสชาติที่กลมกล่อม ขั้นตอนต่อมาก็เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้า เพิ่มความเข้มข้นด้วยน้ำมะนาว เพิ่มกลิ่นความหอมด้วยดอกกะเพรา แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกที เราก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ ก็เรียบร้อยและพร้อมเสิร์ฟกันแล้ว นี่แหละคือเมนูง่ายๆ ที่มีรสชาติกลมกล่อม พอที่จะรับประทานเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต และเพื่อความอยู่รอดไปได้อีกมื้อหนึ่งแล้วครับ